เกาะละวะ
เกาะละวะมีอะไรคะเกาะละวะ
เกาะละวะที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในพังงาเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าหาดสวยทะเลใสเพชรเม็ดงามในอ่าวพังงาคว้ารางวัลมาตรฐานการบริหารจัดการชายหาดระดับสากลค่ะ
โอ้เราไม่เคยได้ยินนะเกาะนี้นะ
เหมือนที่เห็นนี้นะคะก็คือเป็นเกาะเล็กๆชื่อว่าเกาะละวะใหญ่หรือว่าเกาะละวะนี่แหละเป็นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่อพ1ค่ะอยู่ในพื้นที่คลองตะเคียนนะคะจังหวัดพังงาสามารถนั่งเรือไปแค่15 นาทีเท่านั้นค่ะปัจจุบันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติไปเดินทางท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติซึ่งเกาะละวะใหญ่นี่ก็เป็นเกาะแห่งการเรียนรู้นะพี่เบาเกลี้ยงมีความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์และการมีจุดที่มีชายหาดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเล่นน้ำได้จุดเดียวหนึ่งในพังงาเลยทางอุทยานก็ได้บริหารจัดการให้เป็นจุดท่องเที่ยวอนุรักษ์ทางการเดินเล่นชายหาดเก็บหญ้าดำน้ำดำแหล่ปะการังน้ำตื้นแล้วก็หญ้าทะเลค่ะรวมไปถึงเส้นทางการเดินทางศึกษาธรรมชาติและพันไม้ต่างๆและก็ค้างคาวแม่ไก่บนเกาะกัน
อืม ครับ อืม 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 นะครับนายปภาวินยังลั่งนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาแกก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยที่น่ายินดีคือเกาะละวะใหญ่เนี่ยได้รับมอบป้ายมาตรฐานการบริการนะครับการบริหารจัดการชายหาดระดับสากลตามมาตรฐาน
อืม
ISO นะครับซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลกเกี่ยวกับการบริหารจัดการชายหาดที่ครอบคลุมองค์ประกอบที่สำคัญนะครับนับตั้งแต่การส่งเสริมประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เกี่ยวกับชายหาดเพื่อให้ความเข้าใจของนักท่องเที่ยวนะครับความปลอดภัยในการท่องเที่ยวตามแนวชายหาดกิจกรรมทางน้ำที่เกี่ยวข้องนะครับและการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและการผลกระทบจากการท่องเที่ยวตลอดจนความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนแล้วก็เชิญชวนแล้วครับไปสัมผัสกันได้นะที่เกาะดังกล่าวนะครับเราว่าแยกได้ทุกวันเลยนะครับมีเรือชาวบ้านคอยบริการรับส่งอยู่ติดต่ออุทยานก็ได้นะครับ076 481 188ครับนี่เราไม่เคยได้ยินนะชื่อเกาะนี่นะแต่สวยนะ
อืมค่ะ สวยนะหนามไซวิ่งเลย
เกาะละวะใหญ่ไปเกาะไหนไปเกาะไหนนะ
ไปดำน้ำนะ เกาะละวะ
เกาะละวะ
<laughs> ไม่ใช่เกาะไรวะนะเกาะละวะค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะเกาะละวะ นะครับ